ครับ สวัสดีพี่น้องครับ ไม่ได้มาสิบวัน
อ่าน
โอ้ใกล้แล้วแล้วบ่ครับ
โอ้ยยังยัง
หืม
สูบน้ำมันแห้งเป็นแค่สูบเมื่อตัวสองตัวเครื่องอะไรเปิด รถมันลงไปบ่ได้รถ
<laughs> เออ
เปิดห้องบ่ได้ใส่คนขดเอา
เนี่ย
อืม
ลงไปบ่ได้เลยบ่เลียนหนาบ่
เล่นแล้วที
เลิกแรง อืม ป๋าป๋าไปไสป๋าไล
อะไร ย่างไปว่าหันเด้
อืม
รถขี่รถกลับมามัน
โอ้ มันสิแล้วของเราอีหลีตัวนี้พี่น้อง โอ้เก่งเก่งเก่ง <laughs> อันนี้ครับ งานที่ คั่นห้วยนะครับ แล้วก็สูบน้ำนะครับผม น้ำบ่เติมลงมาบ่ ป๋าฮะ
เนาะ
โอ้ดีแท้
ฝนตกอยู่น้ำบ่ค่อยขึ้นหรอก
โอ้
น้ำน้ำบ่ขึ้นปานใด
ดีตัวนี้เนาะ
ปัญหามันโคตรห้องบ่ได้โคตรโคตรห้องนี่ลงไปได้นี่เดินเครื่องเต็มที่เครื่อง
อัน ตัวนั้นไป บักอันของเราตัวใหญ่ๆไปมันเป็นหยังหั่นครับ
ตั้งผู้สูบนะ
ฮะ
ตั้งผู้สูบ
ตั้งมาสูบซื่อ
สูบประทันน้ำมาประทัน
ๆอืม
เลี้ยงเครื่องมาเบาเงี้ยนี่
โอ้สาเหตุมันก็คือ อั่น เราขวดร่องน้ำใหญ่ใหญ่มาบ่ได้
แม่น
ก็เลยต้องใช้เครื่องน้อยน้อยสูบ เพราะว่าน้ำมันไหลเข้ามาหาเครื่องบ่ทัน
สูบมันเล็งเครื่องบ่ได้น้ำเข้ามาบ่ทัน
อื ม ครับ
ต้องสูบเลี้ยงไปเรื่อยๆ นี่มันคนกด
ไปตั้งพู้นบ่ได้บ่ ซื่อพู้น
เขาบ่กล้าข้ามห้องเนาะ
ก็เอา
เขา ลื้อย่างข้ามไปมงคลย่างหนึ่งห้องนั่นเขาบ่กล้าข้ามเขาย่านทางขาด
เอาข้ามไปพู้นแหล้ว
เพราะนั่นแหล้วเขาบ่เขาย่าน
บ่เอาเครื่อง เอาเครื่องอ้อมไปทางพู้นแหม
รถแมคโครย่านนี่ รถแมคโครกันย่านบ่เพิ่น
อืม โอ้โฮ ครับพี่น้อง งานนี้ครับผม ทำ อืม ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีครับที่ น้ำมัน ไม่ ไม่เติมลงมานะครับ ไม่เติมลงมา แล้วก็ทำให้ การทำงานนี่ มัน มันไปต่อได้ครับ มันไปได้ครับ จุดอย่างนี้น่าจะจบแล้วครับเนี่ย เราก็ทำงานบ้านเราไปก็ไม่ได้มา ติดตาม อยู่หลายวันครับ พอมารอบนี้ก็ ทำไป โอ้โฮ เยอะแล้วครับ แต่ว่าดูรอยแล้ว เอ่อ รถน่าจะลงไปถึงประมาณนี้ครับผม ไม่กล้าลงไปลึกเหมือนกันครับผม ส่วนที่ลึกโน้นน่าจะผ่านแล้วครับ ได้แล้ว ไปแล้วแหละ อ่า ซานี่ออกหน้า เดี๋ยวพาไปดูทางโน้นครับผม โอ้โหนี่ครับทำทางมา ให้รถแมคโครเดินหรือว่าให้ เป็นทางให้รถ แมคโครเดินครับ คงไม่ใช่ทางที่จะให้ รถสิบล้อวิ่งมาเนาะ <laughs> ล้อแล่นมาได้ก็สิเงิดอยู่แล้วเนี่ย แผนกหาปลาหากุ้ง ได้บ่แม่หมานบ่ หาหยังครับ โอ้ มันเหลือน้ำเลิกอยู่บ่คือบ่ไปจับปลาได้ปลาหลายบ่ ปลาเพียงพุ่นบ่ เพียงหัวเข่าพุ่นบ่เพียงขาตุ้ยพุ่นบ่ อืม ได้ปลาหลายบ่ครับน้ำบกอ่ะ ได้หลายอยู่ติ โอ้ วันที่น้ำหมดไม่ได้มาเลย ข้าเบิ่งทางงานเจ้าของครับก็บ่ได้ เช็คบ่ได้มาเบิ่งครับพี่น้อง ความท้าทายของงานนี้ก็คือ ต้องรีบทำครับผมก่อนที่ฝนจะมา ก่อนที่น้ำจะไหลเข้าอ่างครับ เยอะมากจนทำไม่ได้ครับผม เอช เค สองร้อยครับ เอส เอ็ม รุ่นสิบครับผม สองคันครับ ช่วยกันเหวี่ยงขึ้นมา โอ้ โอ้ขี้ตมเนาะพี่น้อง เพราะพื้นก็ถือว่าแข็งอยู่นะครับ โอ้ เป็นการขุด ลงลึกครับ ขุดลงลึกเพื่อที่จะเขี่ย ตัวโน้นเข้ามาใส่นะครับ เขี่ยพวกตัวโน้นมาใส่นะครับ โอ้งานก็ยังเหลือเยอะอยู่ครับ สองร้อย เอส เอ็ม รุ่นนี้มีเสียงฮัมเยอะกว่ารุ่นสิบเนาะเออกว่ารุ่นแปดครับ เสียงฮัมของเสียงหอนครับ ฮัมฮัมหอยฮัมฮัม อันนั้นเป็น ตัวท็อปครับนั่น มีไฟท้ายครับระยิบระยับมัน ตัวนี้ไม่มีคำว่า เอส เอ็ม อยู่ ดูการทำงานครับต่างกันไหม ตัว เอส เอ็ม กับตัว ธรรมดาครับ เสียงไม่เหมือนกันนะครับ ลองฟังดูครับ ตัวนั้นจะเสียงฮัม งอมงอมงอมนะเดี๋ยว เบิ่งยามจกดินเสียงฮัมมาพี่น้อง ดูฟังเสียงเข้าครับ โอ้เสียงเสียงมันต่างกันจริงๆครับผม โอ้ เสียงปั๊มต่างกันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังตอนเวลาจ้วงดินครับ นี่ อันนี้ดัง หอนแบบ แต่ไม่มีเสียงฮัมดัง นิดนิดนิดนี่ครับ เบิ่งให้พี่น้องหูดีๆฟังนำกันครับ โอ้คล้ายๆกันแหละเนาะ ลงไปครับ โอ้โห โอ้เล่นขี้ตมครับพี่น้องงานสิ อุ้มเลยครับ ดินเปียกครับ ดินตม หนักนะ ติดปุงกีไปน้ำเหรอโอ้แข็งครับ ตัวนี้เป็นรุ่นตัว ตัวตัวธรรมดานะครับผมราคาต่างกันนะกับตัวนั้นครับผม ตัวนั้นเป็น เอส เอ็ม นะครับ มันเป็นรุ่นสิบเหมือนกันนะครับแต่ว่าการออปชั่นอะไรเนี่ยก็จะต่างกันลงมาครับ นี่ก็จะมีไฟท้ายมีกล้องหลังครับ โอ้ ต้องเขย่าบุ้งกีทุกรอบเลยครับ ขุดลงไปลึกๆเพื่อที่จะเคลียร์ไอ้พวกโน้นมาครับ เคลียร์พวกโน้นมาถึงหลุมตรงนี้ก็โอเคแล้วครับ เดี๋ยวฟังเสียงคันนี้จำไว้นะพี่น้องจำไว้ครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินกลับไปดูคันนั้นอีกครับ เนี่ยครับมันดังอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูคันนั้นทีนี้ เอาดูครับฟังดู เสียงเหมือนกันไหมก็เหมือนกันอยู่ครับ เหมือนกันอยู่ เหมือนกันอยู่ครับ ราคาต่างกันนะครับ ประมาณ ประมาณห้าแสนนะครับผม ประมาณสี่ห้าแสนนะครับ อันนี้ประมาณเดี๋ยวนี้ก็ประมาณสามล้านเก้านะครับผม สามล้านเก้า ส่วนตัวนั้นก็สี่ล้าน สี่ล้าน สี่ล้านสี่ สี่ล้านห้าเนาะพี่น้อง มือล้างน้ำ ยังติดเติมบัดเนี่ยพี่น้อง ดินติดบุงกี้ครับ ต้องเอาไม้มาด้วยครับ ต้องพกไม้ ไว้สำหรับแทะบุงกี้ เขย่าบุงกี้ ดูแล้วทำงานจังสิพี่น้อง เอาโอเคครับเดี๋ยวดูคลิปหน้าคลิปนี้พอเพียงแค่นี้ก่อนครับ พามาดูโครงการ ลอก อ่างครับ ผม เคยมาดูตั้งแต่ หลายวันก่อนครับไม่ได้มาก็วันนี้ก็คืบหน้าไป โอ้โหเยอะครับผม คืบหน้าไปเยอะอยู่นะครับ ถือว่าป๋าไลทำงานโอเคเลยครับผม ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ